ถ้าไปหมุนตรงนี้
ครับผมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องบองปลายสุขผู้สุขคนครับผมครับก็ได้ผ่านมาพบพอดีครับ ว่า เขามีกิจกรรมอะไรในโรงเรียนบ้านหนองกงพี่น้อง มีจิตอาสามาตั้งหลายพี่น้องเลยจิตอาสาผู้ใหญ่ฝ่ายปกครอง เข้ามาทำความสะอาดเข้ามามีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวจะไปขอสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ จักผู้ใหญ่หมู่ไหนเดี๋ยวเห็นแวบๆอยู่ครับพี่น้อง อ่ะกำลังทำงานอยู่เลย ถือโอกาสจะสัมภาษณ์ผู้ใหญ่จังนิด ว่าเขามีกิจกรรมอะไรทำไมถึงได้ มาร่วมอันนี้กัน ทำความสะอาดมีจิตอาสาตั้งหลายคนพี่น้อง โอ้มาวันนี้ไป ครับผมครับผมสวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดี ครับผมผู้ใหญ่หมู่8สวัสดีครับผู้ใหญ่รอ หมู่12เอาก็มาร่วมกันครับผมอยากถามผู้ใหญ่จังนิดครับว่า มีกิจกรรมอะไรครับวันนี้ถึงไหนมีจิตอาสามาตั้งหลายเออนั่นแหละ
ก็จิตอาสา เนื่องจาก จะมี กฐินของ กองทุนแม่ของแผ่นดิน
กองทุนแม่กองทุนแม่ครับ
ของหมู่เก้า
ครับอ๋อกองทุนแม่
ของหมู่เก้าตำบลบ้านสิงห์
อ๋อ
บ้านจันแดงนี่ครับ
ครับ
ในวันที่7
กฐินแม่อ้อยกองทุนแม่
กองทุนแม่ของแผ่นดิน
ของแผ่นดินหมู่ที่เก้า
ขวัญถุงแม่เงินขวัญถุงครับ
ขวัญเงินขวัญถุงครับผม
ก็เลยวันนี้ก็ เราจะ เอาโรงเรียนบ้านหนองกง
ครับ
ที่เป็นหลัก
ครับ
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ครับผมครับ
ก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสดี ก็ให้พี่น้อง ในตำบลแม่สิงห์เนี่ยจิตอาสา
ครับ
ทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
พัฒนา เพื่อมาเป็น ให้พี่น้องดูว่ามันสะอาดหูสะอาดตา
ครับครับ
เพื่อ พี่น้องใครบ้านอื่นเขามา
ครับผม
นะครับ ในวันที่7นี่
วันที่7วันที่7จะถึงใช่ไหมครับ
พฤศจิกา
เออ7พฤศจิกา
ครับผม
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่
3เนาะวันที่3ที่3เริ่มที่4
3ครับ
3ครับวันที่3ที่7จะถึงนี่ครับพี่น้องครับผม
มีโอกาสดี ก็ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนา
ครับครับ
ก็ถือว่าพัฒนาเป็น
ใช่พัฒนาเป็นของ
ช่วงนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
พัฒนาทุกหมู่อ่ะ
ครับ
มีกฐินมีผ้าป่ามีอะไร
ครับ
เผอิญว่า มันเป็นงานของ ส่วนราชการ
ครับผม
นะ
ครับ
จากอำเภอ
ครับผม
ของฝ่ายพัฒนาชุมชน
ครับผมครับ
เป็นงานของ
ครับ
ฝ่ายพัฒนาชุมชน
ครับผม
ทั้งอำเภอ
ครับ
ต้องมาร่วม ที่หมู่เก้า
ครับผมครับผมขอบคุณครับผู้ใหญ่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็
ครับไปพี่น้อง
อาจจะไม่เต็มที่
ครับครับพี่น้องไปที่พาไปดูภาพทางในโรงเรียนพี่น้อง วันนี้มีกิจกรรม กิจกรรม ในโรงเรียนครับจิตอาสามาทำการพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองกงครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านหนองกงมีฝ่ายปกครองมีจิตอาสามาตั้งหลายพี่น้องเอ้ยมาช่วยกันทำความสะอาดทำการพัฒนาจะมีงานวันที่ 7พี่น้อง วันที่ 7บรรยากาศจิตอาสา โอ้ ถือโอกาสมาเลย <laughs> สวัสดีครับผู้ช่วยหมู่ 5สวัสดีครับผม โอ้ วันนี้ใส่ชุดจิตอาสามาเต็มเลยนี่เด้นี่ ทำแบบ
เต็มเนาะ
สวัสดีครับแม่ค้า สวัสดีครับ แม่ค้า <laughs> ดูพี่น้องบรรยากาศในโรงเรียนสนามโรงเรียนบ้านหนองกงครับผม ก็มีจิตอาสามีฝ่ายปกครองมา ทำความสะอาดครับผม ช่วยกันทำความสะอาดในบริเวณ สนามโรงเรียน จะมีงาน มอบ อะไรที่ผู้ใหญ่พูดไปเมื่อกี้แล้วพี่น้อง ผมก็ลืมเลยละ ว่าเขา มาทำความสะอาดแล้วก็เพื่อจะให้พี่น้องได้เห็น หรือว่ามีความสะอาด ครับผม ครับ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับผม สนามโรงเรียนบ้านหนองกงครับผม สนามโรงเรียนบ้านหนองกง ก็ มีพี่น้อง ฝ่ายปกครองฝนก็จะตกไม่เลยครับผม ครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณครูจังนิด เอาคุณครู เดี๋ยวอนุญาตจังนิดนะครับคุณครูสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเห็นจิตอาสาเข้ามาช่วยพัฒนา
พี่น้องมาช่วยกันทำงานครับพัฒนาโรงเรียนแล้วก็
ครับผม
จะมีอะไรโครงการ อะไร ทุนของอะไรนะ กองทุนแม่แห่งแผ่นดิน
ครับผม
ใช้สถานที่โรงเรียน
ครับ
ในการจัดงานในวันที่ 7 วันนี้พี่น้อง14
ครับผม
หมู่บ้านก็ได้มาช่วยกันในจิตอาสา
ครับผม ครับจิตอาสา
โอเค
ครับผม
ยังไงแล้ววันที่ 14 ครับวันที่ 7 ครับเรียนเชิญ
ครับผม
นะครับโรงเรียนบ้านหนองกง
ครับ
นะครับกองทุนแม่แห่งแผ่นดิน
กองทุนแม่ของแผ่นดินแห่งแผ่นดินครับผมครับ
มาร่วมกิจกรรมแม่ของเรา
ครับผม
ในปีนี้ครับ
ครับครับผมขอบคุณครับคุณครูขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับพี่น้องก็สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องด้วยเด้อครับผม ก็วันที่ 7นี้ครับพี่น้องกองทุนแม่ของแผ่นดินครับผม มา มอบไอ้นี่ให้อยู่กับโรงเรียนบ้านหนองกงครับผม ครับท้ายสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ